ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้ลุงมาเริ่มงานได้เลยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไหนไหนใครมันกล้าลองดีกับครอบครัวฉัน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
คุณแม่ครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ ที่ไม่รับผมเข้าทำงาน แต่กลับมารับลุงคนนี้เข้าทำงานแทน
ฝน เธอกล้าลองดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ หนูทำตามหน้าที่ค่ะ
หน้าที่อะไรของเธอ ถึงไม่รับลูกชายฉันเข้าทำงาน
ที่คุณเดี่ยวไม่ได้งาน เพราะว่าคุณเดี่ยวไม่อยากเป็นรปภค่ะ และรอบนี้เรามีงบเปิดรับได้แค่ตำแหน่งเดียวค่ะ
คุณแม่ฉันเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคล ท่านทำอะไรได้มากกว่าที่เธอคิดเอง นี่ใช่ไหมใบสมัครของลุง
ใช่ค่ะ คุณบีม
อ้าวลุง ไม่ได้งานทำแล้ว ออกไปชิว
อ้าวไปสิลุง นั่งอยู่ได้
ๆทีนี้ เธอจะบรรจุลูกชายฉันเข้าทำงานได้หรือยัง
บอส
คุณจุ๋มลงมาดูด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ค่ะ แต่เดียว
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกชายคนเล็กค่ะ จะมาสมัครในตำแหน่งฝ่ายบุคคลค่ะ
แต่บริษัทรับตำแหน่งรปภนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งฝ่ายบุคคล
เปิดรับอีกสักตำแหน่งไม่ได้เหรอคะบอส
เปิดอีกตำแหน่ง รับมาทำอะไรคะคุณจุ๋ม
เออ ว่าจะเอามาช่วยงานหนูบีมนะคะ
ลูกชายคนเล็ก มาช่วยงานลูกสาวคนโต ส่วนลูกสาวคนโต ก็มาช่วยงานคุณจุ๋ม แล้วแบบนี้ บริษัทจะจ้างผู้จัดการฝ่ายบุคคลมาทำไมล่ะคะ
คือ
ลุงที่อยู่ในรูปนี้ เขามาสมัครงานบริษัทเราเหรอ
ค่ะ บอส
เขามาสมัครในตำแหน่งอะไร
รปภค่ะ
ลุง
เรียกลุงหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ หนูเป็นเจ้าของบริษัทที่ลุงมาสมัครงาน
ครับ
ตอนนี้ ลุงได้งานทำแล้วนะคะ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะลุง
ไปจอดตรงนู้นได้เลยนะครับ หน้าออฟฟิศเต็มแล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลูกไม่เป็นไรหรอกแม่ว่าก็โอเคอยู่นะ
คุณแม่ คุณแม่เปรียบลูกชายสุดหล่อกับลุงรปภคนนั้นเหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยว น่าถ่ายรูปลงกลุ่มให้เพื่อนสมัยเรียนแกเห็นเนาะ
พี่บีม
เอาเถอะนะทำงานไปก่อนเดี๋ยวมีตำแหน่งว่างแม่จะบรรจุให้แกเอง
เฮ้ยอยู่วันแรกก็อยู่กลางคืนด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้ฉันกับคุณแม่ไปกินโอมากาเสะกันเดี๋ยวฉันกินเผื่อนะ
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะไปด้วย
แกต้องทำงานจะไปได้ยังไง
เอ ไปได้นะเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
ยังไงคะคุณแม่
ตาเสิร์ชมานี่สิ
ครับ ว่าไงครับผู้จัดการ
วันนี้แกควงกะนะ ครอบครัวฉันจะไปกินโอมากาเสะกัน
แต่ว่า
ไม่มีแต่ข้อแม้ก็ห้ามมี ไปกันเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่ ฝากด้วยนะลุง
ดูเอาเถอะฝน ฉันอุตส่าห์เปิดตำแหน่งให้มีงานทำ วันแรกก็ทิ้งงานซะแล้ว วันแรกก็ออกลายเลยนะ ถ้าไม่อยากทำงานก็ลาออกไป
ผมขอโทษครับคุณน้องผมสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
คุณออมคะ จริงๆแล้วที่ตาเดี่ยวทิ้งเวรเพราะต้องพาป้าไปซื้อของที่จะมาใช้ในงานวันนี้นะคะ
งานรดน้ำดำหัวย้อนหลัง ใช้แค่น้ำอบกับดอกมะลิเนี่ยนะคะ ถึงต้องไปกันทั้ง3 คน
ค่ะ
คุณแม่คะ คุณออมเขาจะหมายหัวพวกเราหรือเปล่าคะคุณแม่
ไม่หรอกลูก มันแค่ความผิดนิดเดียว
คุณแม่ครับ งานรดน้ำดำหัวย้อนหลังใครจะเป็นตัวแทนบริษัทให้พนักงานรดน้ำดำหัวครับคุณแม่
โถเดียวก็ต้องคุณแม่เราสิ เพราะคุณแม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัททุกปี ไม่มีใครมีบารมีไปมากกว่าคุณแม่เราแล้ว
บีมพูดซะแม่เขินเลยนะลูก <laughs> ไปกันเถอะลูก
ครับคุณแม่
คุณแม่ ตื่นเต้นเหรอลุง
ใช่ ไม่นึกว่าบอสจะให้ลุงมาเป็นตัวแทนของบริษัท
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกลุง บอสของหนูเขาเห็นคุณค่าของพนักงานทุกตำแหน่งเลยค่ะ
จ้าลูก
อะไรกันเนี่ย แกเสนอหน้ามานั่งตรงนี้ทำไม
ผู้จัดการคะ บอสเขาให้ลุงมาเป็นตัวแทนของบริษัทค่ะ
ฮะอะไรนะ
ลุงรปภเนี่ยนะ จะมานั่งให้พวกเรารดน้ำดำหัว
ค่ะคุณบีม ถึงลุงจะเป็นรปภแต่ลุงเขาก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนพวกเราค่ะ
ไม่เป็นไร รถก็รถ ขอให้โชคดีมีชัยตกงานไวๆนะลุง ชุ่มฉ่ำชื่นใจนะลุง อย่าโกรธกันนะลุงมันเป็นประเพณี
มาเดี๋ยวขอบ้าง จำไว้นะตระกูลฉันจิตรชื่อหรือไทย
ทำอะไรกันคะเนี่ย พวกคุณยังมีความเป็นคนกันอยู่หรือเปล่า ผู้จัดการคะ พวกเขาทำไม่ถูกต้องนะคะ
บีมเดี๋ยวแม่ไม่เคยสั่งสอนให้ลูกทำแบบนี้นะ มันต้องทำแบบนี้ ไอ้เสริฐฉันขอรดน้ำแกหน่อยนะ <laughs> รดน้ำเสร็จก็ต้องดำหัว
หยุดนะ กล้าทำผู้มีพระคุณของฉันแบบนี้เหรอ
ผู้มีพระคุณ
ผมนั่นแหละครับ ผู้มีพระคุณของบอส
ใช่ค่ะคุณลุง คุณลุงจำเด็กที่วิ่งลงจากแท็กซี่เมื่อ15 ปีที่แล้วได้ไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย จะหนีไปไหน
ช่วยด้วยค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
มานี่นะ
น้าคนนี้เขาพาหนูออกนอกเส้นทางค่ะ
เฮ้ย ก็บอกแล้วไง ทางตรงรถมันติด ก็ต้องอ้อมดิ
แต่ทางนั้นมันเปลี่ยวนะคะ มีแต่บ้านร้าง หนูไม่กล้าไปหรอกค่ะ
อย่าเรื่องมาก ขึ้นรถเร็ว ถ้าไม่ขึ้นก็จ่ายค่าโดยสารมา
หนูไม่มี ต้องไปเก็บที่บ้านหนูค่ะ
ฉันไม่ตีรถเปล่าไปเก็บที่บ้านเธอหรอกนะ ถ้าเธอไม่จ่ายทำไง เธอต้องไปด้วย
หนูไม่ไป
ค่ารถเท่าไหร่
ลุงจะจ่ายให้เหรอ 350
ได้ เดี๋ยวลุงจ่ายให้
ขอบคุณนะคะลุง
ไม่เป็นไรลูก ลุงก็ไม่กล้าให้หนูไปกับเขาเหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสหนูจะตอบแทนบุญคุณของคุณลุงนะคะ
ไม่เป็นไรลูก บอส บอสคือเด็กผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะคุณลุง หนูเอง
แม่ ลุงเสริฐลุงช่างเป็นคนดีมีพระคุณกับบอสด้วยนะลูกเนาะเนาะ
จริง นอกจากลุงเขาจะเป็นผู้มีพระคุณกับฉัน เขายังช่วยลดค่าใช้จ่ายในบริษัทของฉันด้วย
เอ๊ะยังไงเหรอคะบอส
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะเขา ทำให้พวกคุณโดนไล่ออกยังไงล่ะ
คุณแม่พวกเราตกงาน บอสค่ะยกโทษให้พวกเราเถอะค่ะ
บอสขอโทษค่ะลุงคะพวกเราขอโทษค่ะ
ผมเพิ่งทำงานได้2 วันเอง
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมและสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
นี่ฟ้า แกอย่าทำให้แม่ผิดหวังนะ แกทำยังไงก็ได้ให้ยายลูกหมูมันเอ็นดูแก
หนูรู้แล้วค่ะคุณแม่ ยังไงพี่หมูเขาก็ต้องเอ็นดูหนูเหมือนน้องสาวแท้ๆอยู่แล้ว
แกอย่าชะล่าใจ ถึงมันจะให้เกียรติเราให้แม่มาเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว แต่เราก็ต้องเก็บทุกเม็ด ทุกดอก สูบอะไรได้ก็สูบเลย
หมายถึงอะไรเหรอคะคุณแม่
ก็หมายถึงสินสอดของมันยังไงล่ะ อ๋อ แล้วเจ้าบ่าวของยายลูกหมูเขาลือกันว่ามีฐานะ แกไปตีสนิทไว้ด้วยล่ะ โอกาสคนรวยที่จะมาเอาลูกแม่ค้าขายส้มตำอย่างลูกหมู มันไม่ได้มีกันบ่อยๆ
รับทราบค่ะคุณแม่
ป้าจุ๋มฟ้า เราไปกันเลยไหมคะ รถมารับไปงานแล้วค่ะ
อ่ะไปสิลูกเดี๋ยวจะเสียเลิก
ไปค่ะ คุณเจ้าสาวคนสวย
สวัสดีค่ะคุณเจ้าบ่าว วันนี้ลูกหมูสวยไหมคะ
คุณสวยทุกวันอยู่แล้วลูกหมู
ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณก็หล่อมากเหมือนกัน
เอาละจ้าพอแล้วชมกันไปชมกันมาเดี๋ยวก็ท้องกันพอดี
คุณแม่ คนนะคะ ไม่ใช่ปลากัด ปลาพี่หมูไปเข้าพิธีกันดีกว่า จ้ะ
ปีเตอร์คะ เล่นอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้เล่นครับ
คุณแม่คะ ทำไมมันแปลกๆ หนูรู้สึกตังหงิดตังหงิด
นี่ปีเตอร์เปิดสินสอดสักทีจะได้นับแล้วก็จะได้แต่งให้มันจบจบ งานแต่งทั้งทีเล่นเป็นเด็กๆไปได้
งั้นผมเปิดแล้วนะครับ
ปีเตอร์คะ มะละกอเป็นสินสอดของลูกหมูเหรอคะ
ใช่ครับ คุณชอบไหมมะละกอลูกนี้ผมปลูกเองกับมือเลยนะ
ชอบก็โง่แล้ว แกเล่นพิเรนอะไรของแกเนี่ย เอามะละกอมาเป็นสินสอดให้ลูกหมูเนี่ยนะ
นั่นสิ ไหนว่ารวยไง ค่าสินสอด200,000ยังให้ไม่ได้เลย
ผมก็แค่อยากเอาความตั้งใจของผมมาเป็นสินสอดให้ลูกหมู ผมผิดด้วยนะครับ ลูกหมู ถ้ามันทำให้คุณไม่พอใจ งั้นผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรคุณ ฉันไม่ซีเรียส จริงๆ สินสอดมันก็ไม่จำเป็นสำหรับฉันหรอก ฉันก็แค่รับตามมารยาทเฉยๆ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่เรารักกันมากกว่านะ
พี่หมูเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำแล้วยังมีความคิดใฝ่ต่ำยอมให้ผู้ชายย่ำยีเกียรติแบบนี้อยู่อีกเหรอ ฟ้าไม่น่ามียาซื้อมือแบบพี่เลย
ฟ้า ทำไมฟ้าพูดแบบนี้ล่ะ นี่งานแต่งพี่นะ
แต่พวกฉันอุตส่าห์ถ่อสังขารมาเป็นแม่งานไงล่ะ ลูกหมู เธอเป็นหลานฉัน แทนที่จะฉลาด แต่กลับให้ผู้ชายมาตีค่า ตีราคา แค่มะละกอลูกเดียว โง่ซ้ำโง่ซ้อน
คุณป้าจุ๋มครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ อีกอย่างมะละกอลูกนี้มันก็มีคุณค่าทางจิตใจ
นั่นสิคะ หนูไม่ได้เดือดร้อนเรื่องสินสอด แล้วป้าจุ๋มจะมาเดือดร้อนแทนหนูทำไมคะ
คุณแม่คะ พี่หมูเขาว่าพวกเราว่าชอบไปยุ่งเรื่องของเขานะคะ
ปากดี ต่อไปนี้ แกกับฉันไม่ใช่ญาติกัน
ลูกหมู
สมน้ำหน้านะพี่หมู พี่เลือกผู้ชายไม่ดีเอง เรียกค่าสินสอดไป200,000แต่ได้มะละกอมาแทน โอ๊ยหัวจะปวด
ฟ้า ป้าจุ๋ม ที่มาทำดีกับหนู ไม่ได้หวังดีกับหนูจริงๆหรอกเหรอคะ
ใช่ ฉันหวังแค่จะพึ่งใบบุญพี่ก็เท่านั้นแหละ สินสอดของพี่ ฉันจะทำให้มันระเบิดเป็นจุน
ทอง
ปีเตอร์คะ นี่มันอะไรกันคะ ทำไมมีทองอยู่ในมะละกอ
อ๋อ ผมใส่ไว้เองแหละครับ ผมตั้งใจจะเอามาเป็นสินสอด เพื่อให้ญาติของคุณเผยท่าแท้ออกมา
นะลูกหมู ป้าไม่มีที่ไปจริงๆป้าเดือดร้อน
ใช่พี่หมู ฟ้าก็ต้องหาตังค์จ่ายค่าห้องด้วย
โอเคจ้ะ เดี๋ยวป้ารอแป๊บนึงนะ หนูไปหยิบเงินก่อน
จ้า
แผนเราสำเร็จแล้วแม่ ไม่คิดว่าพี่หมูจะเชื่อเรานะเนี่ย
โอ้ยลูกหมูมันก็เหมือนแม่มันนั่นแหละ ชอบจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น แกคอยดูนะฟ้า หลังจากยายลูกหมูแต่งงานเราจะได้ส่วนแบ่งจากสินสอดอีกมหาศาล
ค่ะคุณแม่
ที่แท้ก็รับรู้แล้วนี่เอง
แล้วยังไงต่อคะคุณเจ้าบ่าวได้ยินแล้วยังไงต่อ
ป้าจุ๋มฟ้า หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าทั้งคู่จะเป็นคนแบบนี้ ทำดีเพื่อหวังผลประโยชน์
รู้ไว้ก็ดีจะได้ไม่ต้องมาอธิบายทีหลัง พวกฉันน่ะของจริง
พวกฉันน่ะของแท้
ไม่เป็นไรนะคุณ เราได้เห็นท่าแท้ของคนแล้ว
ค่ะคุณ
โถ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  จะเซอร์ไพรส์ทั้งทีทองเส้นเท่าขี้มดราคาถึง200,000หรือเปล่าหรอกกระจอกสิ้นดี
อดทนหน่อยนะพี่หมู คนอย่างพี่ได้สินสอดเท่านี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
และใครบอกล่ะครับ ว่าสินสอดของลูกหมูมีแค่นี้ นี่แหละครับคือสินสอดจริงๆของลูกหมู รวมถึงโฉนดที่ดินทุกที่ที่ผมมีด้วย ผมยกให้ลูกหมูหมดเลยครับ
ให้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมรักลูกหมูและผมก็จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบลูกหมูด้วย
ขอบคุณค่ะปีเตอร์
ลูกหมู ป้าขอโทษนะจ๊ะคือว่าป้า
ป้าไม่ต้องพูดแล้วค่ะ หนูจะบอกอะไรให้นะคะ ใครที่มีเล่ห์เหลี่ยมกับเพื่อนฝูงหรือญาติมิตร วันไหนที่ไม่เหลือใครก็อย่าไปโทษคนอื่นเขา ลองหันกลับมาดูตัวเองว่าทำอะไรกับเขาไว้บ้าง
พี่หมู ลูกหมูหลานป้า
เชิญครับ ออกไปจากงานแต่งผมได้แล้ว ไม่อย่างนั้นผมจะเรียกตำรวจข้อหามาป่วนงานผมแน่
ตำรวจ ไปนะคะคุณแม่
อย่านะครับไปแต่ตัว
ไปค่ะไปก็ได้ แม่เราไม่มีที่พึ่งแล้ว ทำไงดีอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก